พี่การนะครับบางคนเรียกบางคนก็เรียกลุง <laughs> นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสนะครับมาแบ่งปันเรียนรู้ร่วมกันกับพี่น้องนะครับ เสียงแรกๆอาจจะสั่นนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวหลังๆถ้าติดลมแล้วก็อาจจะไม่สั่น <laughs> ครับพี่น้องที่เชื่อในพระคริสต์ครับ มนุษย์ทุกคนเรา มักจะแสวงหาสิ่งที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เสมอ นะครับ แต่เมื่อเรามองในสิ่งที่เขาแสวงหานั้นนะครับเราจะพบว่าตัวตนของเขาเป็นยังไง นะครับ ซึ่ง จะเห็นได้ว่ามีชายคนหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่าง เขาได้เขียนบอกลักษณะของคู่ครองในอนาคตของเขาไว้ เขียนไว้มากมายเลยไม่ว่าจะต้องเป็นผู้หญิงที่เขารัก และก็รักผมอย่างเดียว นะครับ ไม่มองชายคนอื่นเลย เป็นหญิงที่เคารพบิดามารดาเป็นหญิงที่ทำกับข้าวเก่งขยัน ไว้ใจได้ เป็นคนที่ เป็นผู้หญิงที่เวลาขับรถมาบ้านแล้วเนี่ยเขาจะต้องวันที่ฝนตกเขาจะต้องเอาร่มมารอรับที่รถ ดูเขาเขียนนะครับ เขียนไว้มากมาย ต้องรอทานข้าวเย็นแม้กระทั่ง แม้แต่เขาจะกลับมาดึกดื่นยังไงเขาต้องรอ นั่นเป็นผู้หญิงแบบนี้นะที่เขาต้องการ แล้วก็ไม่ขี้บ่นด้วย นะครับไม่ขี้บ่นด้วยตรงนี้สำคัญนะด้วยไม่ขี้บ่นด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นนะครับ แต่สังเกตไหมครับ มันทำให้เห็นว่าตัวตนของเขาเป็นยังไง ผู้ชายคนนี้เป็นยังไงครับที่เขาเขียนไว้อย่างนี้ เขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่า ไม่มีจิตวิญญาณในการที่จะเห็นแก่คนอื่น นะครับ ไม่มีจิตวิญญาณที่จะเสียสละตัวเองและปฏิบัติผู้อื่น นะครับ ไม่มีใจซึ่งมีอยู่ในพระเยซูเลย นะครับพระเยซูเป็นยังไงครับ พระเยซู มีชีวิตที่เสียสละ ปฏิบัติ ทนทุกข์ และถ่อมใจ นั่นคือพระเยซูมีไหมครับในผู้ชายคนนี้ ไม่มี นะครับ เห็นไหมครับว่าสะท้อนให้เห็นตัวตนของเขาได้ชัดเจนแล้วเราล่ะครับ เราแสวงหาอะไรอยู่ พี่น้อง ผมเองบางครั้งก็ จมอยู่กันในโลกเสร็จแล้วนึกขึ้นได้เอ๊ะ ตกลงเราแสวงหาอะไร ครับถ้าเรามองว่าถ้าเราคิดที่ว่าเราแสวงหาอะไรในแต่ละวัน เราจะไม่หลุดออกจากเป้าหมายที่เราวางไว้ตั้งแต่แรก สังเกตถ้าเราถ้าเราวันๆหนึ่งเราไม่คิดเลยหรือว่าเรามาโบสถ์เราไม่คิดเลยว่าเราแสวงหาอะไรเราก็จะ เหมือนเรือไม่มีเข็มทิศนะครับ เปะปะไปเรื่อย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันว่าการแสวงหาที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไร นะครับโดยที่ในวันนี้เราจะเรียนรู้ร่วมกันใน พระธรรมฟีลิปปีบทที่สามนะครับข้อสี่ถึงสิบเอ็ด ซึ่งผมจะไม่อ่านทุกข้อนะครับจะดีเทลไปในรายละเอียดเลยนะครับ สิ่งที่มนุษย์เรา จะแสวงหาส่วนใหญ่แล้วจะมีอยู่สองด้านถ้ามองกว้างๆนะครับ มองฝ่าย มองในฝ่ายของคนในพระคริสต์นะครับ ด้านแรกคือการแสวงหาฝ่ายเนื้อหนัง สังเกตไหมครับ ในแต่ละวันนี้ บางทีผมมองในเนื้อหนังของตัวเองแล้วสะดุ้งนะครับเอ๊ะตกลงตกลงเราดำเนินชีวิตโดยเนื้อหนังหรือว่าโดยอะไร นะครับ ประการที่สองที่เขามักจะแสวงหาคือการแสวงหาฝ่ายวิญญาณ นะครับ แล้วการแสวงหาถูกต้องเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูนะครับ เราจะไปดูอย่างแรกก่อน การแสวงหาฝ่ายเนื้อหนัง ซึ่งถือว่าเป็นการแสวงหาที่ไม่ถูกต้อง นะครับ การแสวงหาฝ่ายเนื้อหนังนั้น ในปัจจุบันนะครับ ผู้คนเรา มักจะแสวงหาความมั่งคั่ง มีเงินเยอะๆนะครับมีบ้านดีๆมีรถหรูหรานะมีใบปริญญามีชาติตระกูล นะครับ มียศถาบรรดาศักดิ์ นะครับ มีการมีฐานะทางสังคมสูงๆสุดท้ายแสวงหาการยอมรับในสังคม แสวงหาการยอมรับเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ทำให้มนุษย์ยุ่งเหยิงในทุกวันนี้นะครับ นั่นคือตัวอย่างของการแสวงหาที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน นะครับ ในลักษณะนี้เนี่ยลักษณะที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นการ ถือว่าเป็นการถูกครอบงำโดยความบาป นะครับ <coughs> เป็นการงานของเนื้อหนัง เนื้อหนังเป็นยังไงครับ ในกาลาเทียบทที่ห้าข้อสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด พูดไว้ชัดเจนนะครับ เรื่องของการงานของเนื้อหนังเป็นไงครับ ถ้าเราแสวงหาฝ่ายเนื้อหนังมันจะมีเรื่องการล่วงประเวณี การโสโครกการลามกการนับถือรูปเคารพด้วยนะครับ การแสวงหาวิทยาคม การเป็นศัตรูกันการวิวาทกัน การริษยากันการโกรธกันการใฝ่สูงทุ่มเถียงกันการแตกก๊กแตกเหล่าการอิจฉาเมาเหล้า เป็นพาลเกเรและอื่นๆอีกมากมาย นี่คือการแสวงหาฝ่ายเนื้อหนัง จะต้องมีเรื่องของการทะเลาะตามมาอะไรต่างๆนานานะครับ เปรียบเทียบชั้นสูงกว่าชั้นต่ำกว่าชั้นสวยกว่ามากมาย สุดท้าย เป็นไงครับ นั่นก็คือเนื้อหนัง นะครับ นี่เป็นตัวอย่างเราเราสามารถเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้จากเปาโลครับในบทที่ผมอ้างอิงถึงคือฟีลิปปีบทที่สามข้อสี่ถึงสิบเอ็ดนะครับ ถ้ามอง เปาโลนะครับถ้ามองเรื่องของเนื้อหนัง นะครับเนื้อหนังนี่ เปาโลนะครับ จะมีเนื้อหนังมากกว่าใครๆในอดีตในสมัยนั้นนะครับมากกว่า เยอะมาก ในแรกๆเลยเนี่ยเปาโลไม่ได้แสวงหา ในทางที่ถูกต้องสักเท่าไหร่ นะครับ เขาแสวงหาเหมือนคนทั่วๆไปเหมือนคนอิสราเอลในสมัยนั้น เปาโลบอกว่า ถ้าจะให้เปาโล อวดตัวเองนะครับเปาโลเนี่ย เขาสามารถอวดได้มากมายเลยอย่างเช่นนะครับถ้าฝ่าย ทางฝ่ายเขาเรียกธรรมบัญญัตินะครับ เปาโลเนี่ยเข้าสุนัตในวันที่แปดเป๊ะ ตามธรรมบัญญัติของสมัยนั้น เปาโลเป็นชนชาติอิสราเอล เปาโลเป็นเผ่าเบนจามินเป็นชาติฮีบรูที่เกิดจากฮีบรูด้วย นะครับ เป็นหนึ่งในพวกฟาริสี นะครับ ทราบนะฟาริสีเป็นยังไง ข่มเหงคริสตจักร ไม่มีตำหนิเรื่องธรรมบัญญัติเลย นี่คือเปาโล ในพระธรรมบทนี้นะครับ พี่น้องกลับไปทบทวนอ่านทบทวนได้นะครับ ฟีลิปปีบทที่สามข้อสี่ถึงหกนะครับ สิ่งที่คนอิสราเอลรวมทั้งเปาโลแสวงหาในสมัยนั้นนะครับ ล้วนเป็นสิ่งที่ฝ่ายเนื้อหนังในโลกทั้งสิ้น ซึ่งเป็นความชอบธรรมโดยการกระทำของมนุษย์สรุปสั้นๆนะครับ การแสวงหาฝ่ายเนื้อหนัง มันเปรียบเสมือนการแสวงหาความชอบธรรมโดยการกระทำของมนุษย์มนุษย์ทำเองครับด้วยกำลังของมนุษย์เอง ซึ่งมันเป็นสิ่งชั่วคราว มันอาจจะเสื่อมสูญไป ยิ่งกว่านั้นนะครับ แม้มนุษย์จะพยายามสักแค่เท่าเท่าไหร่ก็ตาม ก็ไม่มีไม่สามารถที่จะผ่านมาตรฐานของพระเจ้าไปได้ นะครับ มาตรฐานพระเจ้าไว้ว่าไว้ยังไง อย่างเช่น ในโรมบทที่สามข้อสิบถึงสิบเอ็ดนะครับ พระคัมภีร์กล่าวว่า ไม่มีผู้ใดเป็นคนชอบธรรมสักคนเดียว ไม่มีเลยนะครับพระคัมภีร์ยืนยันชัดเจนไม่มี ไม่มีเลยด้วยนะ นี่ในพระคัมภีร์เลยเขียนตามมาเลยไม่มีเลยไม่มีคนที่เข้าใจไม่มีคนที่แสวงหาพระเจ้าสักคนเดียว เห็นไหมครับ ตัวอย่างถัดมา ในโรมบทที่สามข้อยี่สิบสามได้เขียนเรื่องมาตรฐานที่พระเจ้ากำหนดไว้ บอกทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า เห็นไหมครับ เพราะนั้นไม่มีสักคนมันไม่ต้องหาคนที่ได้มาตรฐานของพระเจ้า หาไม่ได้แม้แต่คนเดียวในยุคนั้นนะครับ และเปาโลเป็นหนึ่งในนั้น นะครับเปาโลที่มี พระธรรมมากมายที่สอนเราอยู่ในพระคัมภีร์ใหม่นะครับมากมาย เป็นการยืนยันได้ชัดเจนว่าการแสวงหา ด้านเนื้อหนังโดยเนื้อหนัง ไม่ได้ส่งผลดีไม่ได้สร้างคุณประโยชน์อะไรให้กับเราเลย นะครับ เรารีบไปดูการแสวงหาด้านที่สองกันดีกว่า ด้านที่สองคือการแสวงหาฝ่ายวิญญาณ ถือว่าเป็นการแสวงหาที่ถูกต้องนะครับ ในพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่ห้าสิบห้า ข้อหก เขียนไว้ชัดเจนนะครับ การแสวงหาที่แท้จริงคืออะไรครับ พระคัมภีร์ในบทนี้กล่าวว่า จงแสวงหาพระยาเวห์ ขณะที่จะพบพระองค์ได้ จงทูลพระองค์ขณะที่พระองค์ทรงอยู่ใกล้ ยืนยันเรื่องการแสวงหา ได้หนักแน่นมากขึ้นนะครับว่าจงคำว่าจงนี่ต้องปฏิบัตินะครับถ้าพระเจ้าเขียนไว้ จงแสวงหาพระยาเวห์นี่คือการแสวงหาที่ถูกต้อง ถ้าเราต้องการให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองมีความสมบูรณ์มีความสุขมีอนาคตที่ดี เราต้องแสวงหาพระเจ้าอย่างเดียว นะครับถ้าแสวงหาอย่างอื่น เดี๋ยวจะเจอในตอนท้ายนะครับ การแสวงหาของคนคนหนึ่งเนี่ยอย่างแท้จริงเป็นเรื่องสำคัญมาก สำคัญทั้งแต่ตัวเขาเองทั้งครอบครัวและสังคมโลกที่เขาอาศัยอยู่ด้วย ทุกคนที่พบว่าพระคริสต์พบรู้จักพระคริสต์นะครับ ก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง ยกตัวอย่างเช่น ศักเคียส หญิงชาวสมาเรีย และคนอื่นๆอีกมากมาย ในวันนี้เราจะเป็นเช่นนั้น นะครับ เราจะพบพระเยซูอย่างแท้จริง ฤทธิเดชแห่งข่าวประเสริฐของพระเยซูนั้นเกินความคิดและความเข้าใจของมนุษย์ เราไปดูตัวอย่างเปาโลกันต่อในบทนี้นะผมยังไม่ได้ไปไหนนะครับ หลังจากเปาโลได้ตัดสินใจแสวงหาพระเยซูคริสต์ ว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสูงสุดในชีวิตของเขาในฟีลิปปีบทที่สามข้อเจ็ดถึงเก้านะครับ เปาโลได้กระทำสองอย่าง เป็นแนวทางเรานะครับเป็นสองอย่าง อย่างแรกเขาได้ละทิ้งสิ่งทั้งปวง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ละทิ้งสิ่งที่เคยเป็นคุณประโยชน์แก่ตัวเอง ในข้อเจ็ดนะครับ เปาโลเขียนไว้ชัดเจน ว่าแต่ว่าสิ่งใดที่เคยเป็นคุณประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าถือว่าสิ่งนั้นไร้ประโยชน์แล้ว ไร้ประโยชน์ไปแล้วนะครับ อาจารย์เปาโลตัดสินใจแล้ว ได้ละทิ้งหมดเลย นะถ้าไปอ่านประวัติอาจารย์เปาโลจะรู้นะอาจารย์เปาโลมีอะไรที่ที่มากกว่าคนอื่น ละทิ้งหมดเลย สิ่งสารพัดเหล่านี้นะครับอาจารย์เปาโลถือว่า เป็นสิ่งไร้ประโยชน์เช่น ฐานะในสังคมอาจารย์เปาโลมีฐานะสังคมนะครับฟาริสีสมัยนั้นไม่ธรรมดานะครับ เป็นผู้มีอำนาจในในในสังคมเลยนะครับเป็น เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเกียรติยศสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นการศึกษาศาสนาเชื้อชาติเป็นต้น เปาโลได้ละทิ้งหมดเลยสิ่งเหล่านั้น ท่านถือว่าเหมือนหยากเยื่อ ไม่มีประโยชน์ สาเหตุที่เปาโลถือเช่นนั้นก็เพราะ ความประเสริฐแห่งความรู้ถึงพระคริสต์ การรู้จักพระคริสต์ นะครับ ความรู้เช่นนี้ไม่ใช่ความรู้ในสมองนะครับ เป็นความรู้ในไม่ใช่ความรู้ด้านทฤษฎี เป็นความรู้ที่ เกิดจากอาจารย์เปาโลกับพระเจ้าโดยตรง นะครับอาจารย์เปาโลแสวงหานะครับ อย่างที่สองที่เปาโลทำคือได้รับเอาพระเยซูเป็นคุณค่าสูงสุดในชีวิต ระบุไว้ในฟีลิปปีบทที่สามข้อแปดถึงเก้านะ เปาโลถึงว่าสิ่งของทั้งหมดในอดีต ไร้ประโยชน์ สองสิ่งที่ เขาได้ คือพระคริสต์และความชอบธรรม ซึ่งอาจารย์เปาโลถือว่าได้มาโดยความเชื่อไม่ใช่มาได้มาด้วยบทบัญญัติ การแสวงหาพระเยซูคริสต์ถือว่า ประเสริฐที่สุดในชีวิตของเรา และเราจะละทิ้งสารพัดเนื้อหนัง ซึ่งถือเป็นยาเบี้ยออกไป ในทางปฏิบัติในชีวิตคริสเตียนของเรานะครับ วันนี้เราตัดสินใจแล้วที่จะแสวงหาสิ่งที่ถูกต้อง ดังนั้นเรามาดูวิธีกันเถอะว่า เราแสวงหาพระเจ้าเราจะแสวงหายังไง ซึ่งก็จบอยู่ใน พระธรรมบทนี้เช่นกันฟีลิปปีนะครับบทที่สาม ข้อสิบ นะครับ มีอยู่สามสิ่งในนี้นะครับถ้ามองให้ดี ฟีลิปปีบทที่สามข้อสิบ การแสวงหา เปาโลไม่ได้ถือว่า เพียงแค่ได้รู้จักพระคริสต์และความชอบธรรมแห่งความเชื่อเท่านั้น เปาโลไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เปาโลเข้าถึงพระเจ้าลึกซึ้งกว่านั้น ไปดูต่อนะครับ เปาโลปรารถนาที่จะใกล้ชิดกับพระเยซูมากขึ้นประโยชน์ทำอยู่สามสิ่ง นะไปดูกันนะครับเปาโลทำอยู่สามสิ่ง อันนี้คือวิธีการที่เรา แสวงหาพระเจ้าด้วยนะครับ เป็นตัวอย่างจากเปาโล เปาโลต้องการจะรู้จักพระคริสต์มากกว่าเดิม ระบุในฟีลิปปีบทที่สามข้อสิบ ในต้นประโยคนะครับ ถ้าเรารู้จักพระเยซูมากขึ้นชีวิตของเราก็ครบบริบูรณ์มากขึ้น ทำอย่างไรล่ะ ที่จะรู้จักมากกว่าเดิม หนึ่ง วิธีรู้จักมากกว่าเดิมนะครับ ต้องฟังคำเทศนา นะครับ เราอยู่คริสตจักรบันไลฟ์ เราก็ฟังคำเทศนาของอาจารย์อาจารย์ชิดคริสตจักรบันไลฟ์ เพื่อที่จะจูนขึ้น ให้ตรงกันและตรงกับพระวจนะ นะครับ ฟังคำเทศนาซึ่งเป็นพระวจนะจากพระเจ้า อาจารย์สอนเราเสมอว่า ถ้าผมเทศอย่าเชื่อเลย ให้เช็คด้วยในพระคัมภีร์ด้วย นี่คือ การเทศนาที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้น นะครับ สอง นะครับที่จะรู้จักพระเยซูมากกว่าเดิมพระคริสต์มากกว่าเดิม ต้องอ่านพระคัมภีร์ทุกวัน นะครับต้องอ่านพระคัมภีร์ทุกวันนะครับ สาม ต้องเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ยินที่เราได้อ่านนั้นด้วย เพียงแต่อ่านลมปาก ไว้ในสมอง ไม่มีการปฏิบัติไม่มีประโยชน์ นะครับ ใช้ไม่ได้จริง เพราะฉะนั้น สามสิ่งนี้คือการที่เราจะใกล้ชิด รู้จักพระเจ้ามากขึ้น นะครับ มาดูวิธีแสวงหาพระเจ้าของเปาโล ในข้อนี้เหมือนเดิมนะครับ เปาโลต้องการที่จะมีประสบการณ์กับฤทธิเดช นะการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ ในข้อสิบนะครับพี่น้องถ้าใครตามไม่ทัน ข้อสิบเห็นไหมครับ ประโยคถัดมา ข้าพเจ้าต้องการรู้จักพระองค์คือรู้จักฤทธิเดชแห่งการคืนพระชนของพระองค์และรู้จักการมีส่วนร่วมในความทุกข์ของพระองค์ นะครับ ในนี้มีอยู่สามข้อ สามประการนะสามสิ่งที่อาจารย์เปาโลเขา แนะนำให้เรา นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเราประสบฤทธิเดชของพระองค์แล้วเนี่ยสิ่งที่จะสามารถ ดำเนินชีวิตอยู่ได้อย่างบริสุทธิ์นะครับ แสดงให้เห็นว่าเราจะบริสุทธิ์ได้ก็จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยฤทธิเดชของพระเจ้า ไม่ใช่ฤทธิเดชของเราเองนะครับ ใครมีฤทธิเดชบ้าง อย่ามาแสดงตอนนี้นะครับผมรับไม่ได้ นะ ครับใครมีฤทธิเดช ฤทธิเดชเป็นของมนุษย์นะครับซึ่งไม่จีรัง สู้พระเจ้าไม่ได้ นะครับ พระเจ้าสามารถที่ จะรู้อนาคตและก็ ดูทิศทางในอนาคตของเราได้แต่เราไม่รู้อนาคตของตัวเองเลย นะ สิ่งที่สามในข้อนี้ที่เป็นวิธีที่ จะแสวงหาพระเจ้านะครับ เปาโลต้องการร่วมทุกข์กับพระเยซูคริสต์ด้วยเห็นไหมครับในตอนท้าย นะ และรู้จักการมีส่วนร่วมในความทุกข์ของพระองค์และเป็นเหมือนพระองค์ในความตายนั้น นะครับ อันนี้ฉบับมาตรฐานนะครับที่ผมอ่าน ในข้อเดียวกันนี้ แฝงวิธีที่เราจะรู้จักแสวงหาพระเจ้าในนั้นด้วยนะครับทั้งหมด นะครับ การร่วมทุกข์ของอาจารย์เปาโลของเปาโลใน พระคัมภีร์นะครับ จะมีนัยยะความหมายอยู่สองประการ นะครับ ประการที่หนึ่ง เปาโลจะตายต่อบาป ไหนใครตายแล้วบ้างตายต่อบาป ยัง <laughs> เนี่ยอ๋อมีอาจารย์ยกคนเดียวนะ <laughs> ครับผมผมเชื่อนะอาจารย์ผมผมผมอยู่นี่ก็ ก็นานพอสมควรก็เห็นอาจารย์นะในความรักในความรักของพระเจ้าที่อยู่ในอาจารย์ก็เชื่อนะครับ ถ้าเราไม่ตายต่อบาปนะครับตัวเราเองจะควบคุมชีวิตของเราเอง ชัดเจนไหมครับ ถ้าเราไม่ควบคุมและตายต่อบาป เราจะควบคุมตัวเราเองด้วยตัวของเราเอง นะครับนี่คือ นัยยะ ในเรื่องของ การร่วมทุกข์กับพระคริสต์เราต้องตายต้องตายก่อน ในใครตายแล้วบ้าง ไม่มีใครกล้ายก <laughs> อาจารย์ก็บอกไม่ใช่ก็เนี่ย <laughs> นะครับ นี่ เราต้องตายนะครับ ถ้าเราไม่ตายต่อบาปเนี่ยตายต่อบาปเนี่ยเราจะควบคุมตัวของเราเอง และถือว่าเป็นคริสเตียนฝ่ายเนื้อหนัง ดังนั้นเราควรจะสารภาพทุกวัน ไอ้คำสารภาพเนี่ยมีคนมาถามผมเยอะนะเฮ้ยมันต้องสารภาพด้วยมีอะไรผิดนักหนาสารภาพสารภาพอาจารย์ก็เคยเคยเทศไว้หลายหลายเรื่องนะครับเรื่องการสารภาพคือการสารภาพไม่ได้หมายถึงว่าโอ้โหทำผิดอะไรต้องมาฟูมฟายร้องไห้ไม่ใช่นะครับ เป็นการที่เรากล่าวพระวจนะของพระเจ้าออกมา เราเป็นบุตรของพระเจ้าเห็นไหมนี่สารภาพแล้ว เห็นสภาพแล้ว ผมเป็นบุตรของพระเจ้า พี่การเป็นบุตรของพระเจ้าเห็นไหมสารภาพเรียบร้อยแล้วอยู่ในพระคำด้วยในพระคำด้วยนะครับ สารภาพ ไม่ต้องไปสารภาพกับใครนะครับสารภาพเรากับพระเจ้าเลย แต่ถ้าถ้าหนักหนาแล้วต้องมีที่พึ่งก็ ผู้เลี้ยงนะครับท่านอาจารย์ปรึกษาได้ นะครับ สารภาพได้นะครับจะได้หลุดหลุดไปบางคนบอกมันยังหนักอกอยู่เลยอาจารย์ <laughs> เราเอาให้หลุดออกมานะครับสารภาพบาป นะครับ อาจารย์เปาโลสารภาพแล้วว่าข้าพเจ้าตายทุกวัน ปรากฏตอนไหนครับปรากฏตรงไหนหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสามสิบเอ็ดอ่านดูได้เลย ข้าพเจ้าตายทุกวันอาจารย์เปาโลแสดงว่า ตายครั้งเดียวไม่จบนะครับต้องตายทุกวันสร้างบาปทุกวันนะครับ ความหมายที่สอง ของการร่วมทุกข์กับพระคริสต์ก็คือ ทนทุกข์เพราะเห็นแก่พระคริสต์ เอาไหนมีใครบ้างที่ที่ทนทุกข์กับพระคริสต์เพราะว่าโอ้โดนคนด่าบอกโอ้อยู่กับคริสเตียนนี่งมงายด่านี่นี่ด่าแค่นี้นะยังมีคนโดนด่าเยอะมีไหมครับ <laughs> อาจารย์อาจารย์เตือนนะครับนี่คือ การทนทุกข์เพราะว่า ถ้าเราเชื่อแน่ว่าพระเยซูทรงพระชนอยู่เป็นผู้ช่วยให้เรารอดเนี่ย เราควรจะเตรียมเตรียมพร้อมตัวเราเพื่อที่จะทนทุกข์ด้วย กับพระองค์ด้วย นะครับ ถ้าเราชอบที่จะรับพระพรแล้วก็รับพระสิริของพระเจ้าเนี่ย แต่เราหลีกเลี่ยงที่จะทนทุกข์กับพระคริสต์อันนั้น ถือว่า เรายังไม่ใช่คริสเตียนที่แท้จริง นะครับ ถ้าเราหวังที่จะได้ถูกใช้ โดยพระองค์ เปาโลบอกว่า เพราะพระเจ้าได้ทรงโปรดแก่ท่านเพราะเห็นแก่ พระคริสต์ มิใช่ให้ท่านเชื่อถือในพระองค์เท่านั้นแต่ให้ทนทุกข์ยากเพราะเห็น แก่พระองค์ด้วย ฟีลิปปี บทที่หนึ่งข้อยี่สิบเก้านะปรากฏในตอนนั้นนะครับ พี่น้องครับ เราเห็นแล้วว่าการที่เราจะแสวงหาทางที่ถูกต้อง คือการแสวงหาพระเจ้า และแสวงหาพระเจ้าอย่างไร บอกไว้แล้วเมื่อกี้ที่ผ่านมาใครมาไม่ทัน เดี๋ยวเอาชีตไปอ่านไม่ออกนะครับ <laughs> ผมยังอ่านของตัวเองไม่ออกเลยนะฮะสับสนอยู่ <laughs> นะครับ เราต้องแสวงหาพระเจ้าเท่านั้นและแสวงหาอย่างไงเข้าติดสนิทกับพระเจ้าและก็ที่สำคัญที่ผม สามประการที่บอกไว้เมื่อกี้คือทำอย่างไรเราจะรู้จักพระเจ้ามากที่สุดมากกว่าเดิมได้ก็คือหนึ่งฟังคำเทศนา ที่เป็นพระชนะมาจากพระเจ้าสองอ่านพระคัมภีร์ทุกวัน สาม เชื่อฟังตามที่เราอ่านด้วย ที่เราฟังด้วย นะครับ คริสเตียนเราไม่ควรจะแสวงหาสิ่งของฝ่ายเนื้อหนังในโลก นะครับ หรือสิ่ง สิ่งที่พระเจ้าประทานให้เราแล้วไม่ต้องแสวงหาพระเจ้าให้เรารวยแล้ว พี่น้องพูดสิครับเรารวยแล้ว เพราะพระเจ้าเป็นความมั่งคั่ง เรารวยแล้วนะครับ พระเจ้าให้เราแล้วไม่ต้องไปแสวงหานะครับ แต่ควรแสวงหาพระเจ้าผู้ทรงเป็นแหล่ง ชีวิตของเรามากกว่า อย่ามองมนุษย์เป็นแหล่งชีวิตแหล่งการเงินพระเจ้าเป็นทุกแหล่งนะครับของเรา และทรงเป็นทุกอย่างในชีวิตของเรา และในวันนี้ ก็สมควรแล้วนะแก่เวลาขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ เอาไว้ตอนต่อไปนะ ให้เราอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ในวันนี้ลูกขอขอบคุณพระองค์สำหรับเส้นทางชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ที่พระองค์ประทานให้เราลูกทุกคนในที่นี้ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาเพื่อลูกขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ประทาน เปิดเผยพระองค์เองต่อลูกในการแสวงหาของลูก ตั้งแต่นี้ไป และมากขึ้นเมื่อลูกได้แสวงหาแล้วแต่ยังไม่พบพระองค์ พระเจ้าค่ะ ลูกขอสรรเสริญพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน